สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีพิจิกค่ะ เรามาดูกันว่าช่วงเวลา ห้า วันนี้นะคะ ช่วงเวลาที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอ จะมีข่าวดีครั้งใหญ่อะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกค่ะ ขอพลังงานชาวราศีพิจิกทุกๆท่านเลยนะคะ ข่าวดีครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก ในช่วง ห้า วันนี้ค่ะ ข่าวดีครั้งใหญ่ของชาวราศีพิจิกนะคะ The Emperor ใบแรกเลยนะคะ แล้วก็ King of Cups เกิดขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือ support Page of Swords ค่ะ ว้าว เกิดอะไรขึ้น Queen of Swords Six of Wands The Tower เกิดขึ้นเลยนะคะ ราศีพิจิกค่ะ ขอราศีพิจิก Five of Swords เป็นพลังงานของ เห็นได้ชัดเลยนะคะ The Fool เห็นบางอย่างที่จะเกิดการ ตัดสินใจหรือว่าการได้รับการติดต่อนะคะ เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของเอ่อการตัดสินใจในบางเรื่อง หรือว่าการรอคอยจังหวะในการตัดสินใจ มีโอกาสที่คุณจะได้ รับข่าวดีจากข้อความหรือว่าการติดต่อสื่อสาร แล้วก็ มีข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างที่บอกนะคะ อาจจะเป็นการติดต่ออาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตค่ะ เห็นได้ชัดเลยทีเดียว บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับ ข่าวดีจากคนที่อายุมากกว่า เป็นคนต่างชาติ นะคะ แล้วก็บางท่านกำลังได้ตัดสินใจรับตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะ ในในเอ่อ Six of Wands ก็คือความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงาน เหมือนกับว่าผล ผลของการกระทำที่คุณพยายามมาไม่ว่าจะเป็นการ การสอบการแข่งขันการติดต่อนะคะ หรือว่าการลงทุนหรือการขยับขยายเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานกำลังเติบโต นะคะ Six of Wands ประสบความสำเร็จแต่ The Tower เกิดขึ้นมันก็อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นด้วย มันเหมือนบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะ มันอาจจะรอคอย คำตอบบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น Five of Swords The Fool แล้วก็ Ace of Wands มันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณแบบไม่น่าเชื่อกำลังเกิดขึ้นอยู่ๆมันก็อาจจะมีข่าวดีเข้ามาแล้วอยู่ๆก็มีเรื่องราวไม่คาดคิดคาดฝันเข้ามา มีเหตุการณ์บางเหตุการณ์บางอย่างที่คุณจะต้องใจเย็นๆไว้ในการที่จะคุณจะ control อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ เพราะว่าจงเชื่อมั่นในใน สิ่งที่คุณทำ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณคุณชอบความถูกต้อง คุณชอบความชัดเจน คุณชอบความยุติธรรม แล้วก็คุณชอบอะไรที่มันไม่คลุมเครือ มันไม่ซับซ้อนวุ่นวาย จงมั่นใจในสิ่งสิ่งนั้น และคำตอบที่มันจะได้ คือมันมันจะได้รับคำตอบ มันจะได้เกิดการคุยการเจรจาเกิดขึ้น แล้วก็มันจะมีหนทางที่ดีกว่าเกิดขึ้น ช่องทางหรือว่าการเลือกการตัดสินใจที่ดีกว่านะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อบางอย่างที่กำลังจะถูกเปิดเผยกำลังจะปรากฏนะคะ แล้วก็มันขึ้น The Fool แล้วก็ Ace of Wands ด้วย สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ การกำเนิดเกิดใหม่ passion แล้วก็สิ่งใหม่ๆที่มันกำลังที่จะเจริญเติบโตนะคะ ในชีวิตของคุณมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น อาจจะมีการ offer อะไรใหม่ๆ อาจจะอะไรอาจจะมีแนวทางอะไรใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น คือ บางอย่างอะค่ะมันถึงเวลาของคุณนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าธุรกิจการเติบโต แต่บางเรื่องมันเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่พลิก นะคะทำให้คุณต้องต้องไปทำสิ่งใหม่ที่ดีกว่า หรือว่าทำสิ่งที่คุณ มันเป็นทางที่ ที่บางอย่างใน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวตนของคุณนะคะพาไป เพราะนั้น intuition ของคุณบางอย่างกำลังพาคุณไปสู่การตัดสินใจสิ่งใหม่ๆนะคะ บอกเลยค่ะว่าเป็นสิ่งใหม่ๆจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเดินทางไกล ข่าวดีจากบุคคลคนนั้น หรือว่าสัญญาณจาก สิ่งสิ่งหนึ่ง เชื่อว่าคุณคุณมี intuition รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ได้อย่างแม่นยำจริงๆ แต่ว่า มันอยู่ที่คุณตัดสินใจด้วย เมื่อคุณชัดเจนในตัวเอง คุณมุ่งหน้าไปสู่ความชัดเจนในตัวเองเลยนะคะ ทีนี้ในบางสิ่งบางอย่างก็ต้องควบคุมอารมณ์นะคะ ของตัวเองให้ได้นะคะ นิ่งๆ แล้วก็ใจเย็นๆ ค่อยๆ ตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การเจรจา การพูดคุย การใช้ถ้อยคำ การใช้วาจานะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของดาบหมดเลยนะคะ ความชัดเจน ความกระจ่าง ความเข้าใจ หลักการ เหตุและผล ความจริงที่มันกำลังจะเกิดนะคะ เกิดจากผลลัพธ์แล้วก็การกระทำในสิ่งสิ่งนั้น และ The Tower ความจริงบางอย่าง ผลลัพธ์บางอย่าง หรือว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดคาดฝันกำลังจะเกิดขึ้น อยู่ๆ คุณอาจจะได้รับ message ได้รับข้อความ อยู่ๆ อะไรอะไรบางอย่างมันทำให้คุณได้ช็อก หรือว่าตกใจ หรือว่าเซอร์ไพรส์นะคะ อาจจะได้รับรู้ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏ แล้วคุณโอเคโล่งใจและสบายใจและเดินทางสู่ในทิศทางของคุณได้อย่างมั่นใจ มันจะมีเรื่องมั่นใจเกิดขึ้น ช็อกเซอร์ไพรส์ทำให้มั่นใจมากขึ้นในการตัดสินใจของคุณ และบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ออกเดินทางหรือว่าเสาะแสวงเสาะแสวงหาอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆในตัวเองนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้หยิบจับอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันด้วย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเชื่อมั่นมั่นใจที่จะไปในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ บางอย่างกำลังที่จะจบลงแล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ เชื่อว่าการจบลง การ สิ่งเหตุการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนี้ มันจะทำให้ชีวิตของคุณอะไปต่อในวันข้างหน้าได้อย่าง ได้อย่างมีความสุขและโล่งใจมากๆ เพราะว่ามันเป็น The Fool แล้วก็ Ace of Wands สิ่งใหม่ๆ การเดินทางใหม่ๆ การโยกย้ายไปสู่สิ่งใหม่ๆ การเติบโตในทิศทางใหม่ๆของชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แน่นอนคุณต้องการความยุติธรรม คุณต้องการความชัดเจน คุณต้องการตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆ คุณต้องการที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็การเติบโต แต่มันมีเรื่องราวอะทำให้พลิกเปลี่ยน แล้วก็ในการตัดสินใจเกิดขึ้น ทีนี้แหละคุณต้องรับมือในการที่คุณจะได้รับรู้ความจริง ยอมรับกับสิ่งสิ่งนั้น แล้วเดินหน้าต่อเลยนะคะ เดินหน้าต่อเลยค่ะ บอกเลยว่าเดินหน้าต่อ แล้วคุณจงเชื่อมั่นว่า ถ้าคุณรู้สึกลังเลในการตัดสินใจ แล้วคุณยังไม่ได้รับคำตอบอะไร อาจจะต้อง อาจจะคุยกับคุณพ่อหรือว่าคุยกับผู้ใหญ่ ปรึกษาผู้ใหญ่ ปรึกษาเพื่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณจะได้ คุณจะได้ตัดสินใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง Ace of Swords เกิดขึ้น คุณจะได้ตัดสินใจจงเชื่อมั่นในตัวคุณเอง เพราะพลังงานความเชื่อมั่นขึ้นสูงมากๆนะคะ คือมันอาจจะไม่ได้มาดั่งอะไรฟลุกๆเลยนะคะ ในช่วงนี้หรือว่าตลอดทั้งชีวิตคุณที่ผ่านมา แต่มันได้มาจากสิ่งที่คุณ ชัดเจนกับตัวเอง แล้วก็ชัดเจนในในการตัดสินใจมากๆ เพราะว่าเป็นเป็นเรื่องของการชัดเจนและก็ตัดการตัดสินใจ เพราะว่ากว่าที่จะสำเร็จกว่าที่จะได้สิ่งสิ่งนั้นมา คือต้องต้องได้มาอย่างมีความยุติธรรม แล้วก็มีความมั่นใจเชื่อมั่นแล้วก็ภาคภูมิใจ มากๆเลยนะคะ ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคุยการเจรจาหรือว่าการสื่อสารในช่วงนี้ก็ ต้อง พูดน้อยๆแต่คิดเยอะๆนะคะ แล้วก็ใจเย็นในการที่จะใช้คำพูดวาจาการพูดคุยปรึกษาหารืออะไรแบบนี้นะคะ ใจเย็นจริงๆ แล้วก็ อารมณ์ความอีโก้บางอย่างค่อยๆ balance ค่อยๆคลายนะคะ ถ้ารู้สึกว่ากำลังหวั่นไหวกำลังโมโหหรืออะไรแบบนี้ใจเย็นก่อนนับหนึ่งให้ถึงพันนะคะ มันอาจจะมีบางสิ่งที่คุณรู้สึกว่าตัดสินใจอย่างกระทันหันทันด่วน หรือว่าเดินทางกระทันหันนะคะ หรือว่าจะเดินทางทำอะไรช่วงนี้ก็ดูฟ้าฝนนะคะ ระมัดระวังด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เรื่องอากาศเรื่องสุขภาพ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเช่นกันนะคะ แล้วก็อยู่ๆคุณอาจจะได้เดินทางไกลนะคะ หรือว่า ได้เดินทางไกลกระทันหัน ได้รับข่าวดีจากคนไกลคนแดนไกล หรือว่าอาจจะได้ตัดสินใจไปสู่ อิสรภาพในเรื่องของ อาชีพใหม่หนทางใหม่ๆนะ เพราะว่าเห็นเกณฑ์เลยทีเดียว ว่า ชาวราศีตุลนะคะ หลายท่านที่คุณมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจที่จะออกสู่อิสรภาพของชีวิตของตัวคุณเอง The Fool คืออิสรภาพแห่งชีวิตค่ะ คือการเดินทางออกสู่การท่องเที่ยวรอบโลกหรือว่าการเดินทางใหม่ๆ หนทางใหม่ๆนะคะ นี่คือชีวิตใหม่นั่นเอง แล้วก็ passion ใหม่ๆ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าในช่วงนี้มันมันหมดไฟ มันเบื่อ มัน burnout มันมีแต่ความกังวล ความคิดมาก ความเครียด มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะวางแผนสั้นๆในชีวิตของคุณ ที่คุณจะได้ออกไปสู่ธรรมชาตินะคะ Ace of Wands คือการปลูก ปลูกความคิดใหม่ๆ ปลูกประสบการณ์ใหม่ๆ ปลูกความสุขใหม่ๆ เพื่อไปหาหนทางใหม่ๆในชีวิตเพื่อต่อยอดในสิ่งสิ่งนั้น แม้ระหว่างทางอ่ะ มันจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ต้องรับมืออีกแล้วก็ตาม ชีวิตคือการต่อสู้นะคะ ชีวิตคือการลุย แต่ถ้าความฝันและเป้าหมายของคุณต้องการที่จะไปต่อสู่อิสรภาพชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการทำงานอิสระ หรือว่าการลงทุนธุรกิจ การที่จะออกเดินทาง การเสาะแสวงหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิต นั่นก็คือ เป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่ามันคือความสำเร็จของคุณ คุณอาจจะไม่อยากที่จะอยู่ใต้ ใต้ความกดดันหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ แล้วก็จงเชื่อมั่นในตัวตนของคุณค่ะ ถ้ารู้สึกว่าตอนนี้คุณมีแต่ความอึดอัดความเครียดอะไรบางอย่างที่เข้ามา ขอให้คุณเสาะแสวงหาความสุขของคุณ และคุณจะได้ตัดสินใจในความสุขของคุณในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ นี่คือข่าวดีครั้งใหญ่มากๆเกี่ยวกับการตัดสินใจ แล้วก็การได้ตัดสินใจบางอย่างที่เป็นเรื่องใหญ่จริงๆ ในเรื่องของการงานหรือว่าการเดินทางใหม่ๆ หรือว่าสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่า intuition ที่คุณรู้สึกว่าคุณลังเลอยู่ตอนนี้ในเวลานี้นะคะ ขอคำตอบชาวราศีพิจิกค่ะ Remain positive คิดบวกไว้ คิดบวกไว้ค่ะ อะไรก็ตามแต่ที่คุณกำลังเกิดในเรื่องราวของลบๆ ไม่สบายใจก็ตาม คิดบวกไว้ หาธรรมชาติเข้าสู่ของคุณนะคะ หารางวัลให้กับตัวเอง หาความสุขพลังงานบวกให้กับตัวเอง หากิจกรรมพักผ่อนเบาๆ สบายๆ สั้นๆให้กับตัวเอง พลังงานบวกของคุณจะนำพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็สิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังได้ตัดสินใจ แล้วก็การสู้ในวันใหม่ๆได้ด้วยเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ